ร่วมคิด ร่วมสร้าง ร่วมพัฒนา อย่างยั่งยืน ที่นี่องค์การบริหารส่วนตำบลปากบาง องค์การบริหารส่วนตำบลปากบางตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลปากบาง อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา มีเนื้อที่ 66,200 ไร่ โดยแบ่งเป็น 8 หมู่บ้าน มีจำนวนประชากรทั้งสิ้นจำนวน 10,018 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมประมงพื้นบ้าน มีรายได้เฉลี่ยของประชากรจำนวน 50,777.80 บาทต่อคนต่อปี บริบทพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลปากบาง ซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และพบเจอกับปัญหาเร่งด่วนที่เกิดขึ้นในชุมชน 3 ประเด็นหลักประกอบไปด้วย 1. ปัญหาด้านความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีสาเหตุจากปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองรวมถึงความขัดแย้งทางความคิดความเห็นต่างในมิติต่างๆ ซึ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจและสังคม 2. ปัญหาด้านยาเสพติดในชุมชน ซึ่งกลุ่มเสี่ยงคือกลุ่มเยาวชนในชุมชนที่ถูกชักชวนประกอบกับพฤติกรรมประจำวัยที่มีความต้องการอยากรู้อยากลองผสมผสานกับการเกิดปัญหาทางด้านครอบครัวส่งผลทำให้เยาวชนบางส่วนถูกดึงเข้าสู่วงจรของยาเสพติดและ 3. ปัญหาด้านรายได้ของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งมีสาเหตุหลักมาจากบริบทพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตประจำวันของประชาชนในพื้นที่ตำบลปากบาง รวมถึงช่องทางและโอกาสในการประกอบอาชีพหรือสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ตำบลปากบาง เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าวองค์การบริหารส่วนตำบลปากบาง จึงได้มีการจัดทำโครงการปากบางอยู่ดีมีสุข เพื่อมุ่งส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมต่างๆ ให้เกิดขึ้นในตำบลปากบางเช่น การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การจัดตั้งตลาดชุมชน และการพัฒนาวิสาหกิจชุมชน
มันก็เป็นภาพที่มันหดหู่เพราะว่ามันตรงกับช่วงเดือนถือศีลอดด้วยอะค่ะพี่
เราขอเป็นส่วนหนึ่ง ที่ออกมาเคลื่อนไหว ต่อต้านการใช้ความรุนแรงต่อเด็กและสตรี จากครอบครัวของคนที่สูญเสียลูกทั้ง3คน โดยเฉพาะเด็กและสตรี
สถานการณ์ปัญหาความรุนแรงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาสะสมฝังรากลึกมาอย่างยาวนานมีความซับซ้อนของปัญหาตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมาในพื้นที่ตำบลปากบางก็ได้เกิดความไม่สงบขึ้น 5 กันยายน 2554 คนร้ายลอบวางระเบิดฐานทหารบ้านกอแลหนัง 19 พฤษภาคม 2558 คนร้ายลอบวางระเบิดอส.อำเภอเทพาหมู่ที่ 5 บ้านตา8 20 เมษายน 2559 คนร้ายลอบวางระเบิดหมู่ที่ 5 บ้านตา8 2 ตุลาคม 2563 คนร้ายลอบวางระเบิดหมู่ที่ 4 บ้านคลองประดู่ 26 ตุลาคม 2565 เจ้าหน้าที่ปะทะกับแนวร่วม ปัจจุบันภาพรวมทั่วไปดูเหมือนสถานการณ์มีแนวโน้มลดลงแต่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและต้องได้รับการช่วยเหลือทั้งด้านสภาพจิตใจด้านอาชีพรายได้ด้วยการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน นับตั้งแต่ต้นปี 2565 นายมนาวีมะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากบางท่านได้มีนโยบายที่จะยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น องค์การบริหารส่วนตำบลปากบางได้ขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวได้มีความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เช่น มหาวิทยาลัยทักษิณ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลา พัฒนาชุมชนอำเภอเทพา สมาคมการท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดสงขลา จากการขับเคลื่อนนโยบายด้วยความมุ่งมั่นเพื่อให้ตำบลปากบางอยู่ดีมีสุขปัจจุบันมีผลสำเร็จในระดับหนึ่งมีนักท่องเที่ยวทั้งจากหน่วยงานรัฐเอกชนและคณะที่เข้ามาศึกษาดูงานทำกิจกรรมในพื้นที่ทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นห่วงโซ่เช่นกลุ่มอาชีพเลี้ยงผึ้งชนโรงได้ขายสินค้าอาชีพประมงสามารถขายกุ้งปูปลาได้เพิ่มขึ้นทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการที่สามารถแก้ไขปัญหาความไม่สงบชายแดนภาคใต้และช่วยเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน กลยุทธ์การดำเนินการโครงการ องค์การบริหารส่วนตำบลปากบางนำโดยนายกมนาวีมะได้นำหลักยุทธศาสตร์เข้าใจเข้าถึงพัฒนาตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาใช้ในการพัฒนา ความโดดเด่นของนวัตกรรมท้องถิ่น ทำให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความเข้าใจ มั่นใจ และให้ความร่วมมือกับหน่วยงานรัฐมากขึ้น สามารถแก้ไขปัญหาความไม่สงบ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ระดับหนึ่ง สามารถแก้ปัญหาด้านรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้
ค่ะชื่อนางสาวรวิภาสาและนะคะ ก็จากที่องค์การบริหารส่วนตำบลปากบางอะค่ะทำการสนับสนุนการท่องเที่ยวนะคะ ก็ทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นนะคะ มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการเป็นไกด์ของชุมชนนะคะ
ค่ะชื่อนางสาวดิชันมะยกนะคะ เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนบ้านเกาะแลหนังค่ะ ก็จากที่องค์การบริหารส่วนตำบลปากบางเข้ามาสนับสนุนการท่องเที่ยวของหมู่บ้านเกาะแลหนังทำให้เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านเกาะแลหนังมีความกล้าแสดงออก
Boleh buat kerja, boleh beli buat tahu.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวระเบียมะนะคะ เป็น ผู้บรรยายรับคณะท่องเที่ยวของเกาะแหลหนังค่ะ เนื่องจาก เกาะแหลหนังเป็นชุมชนท่องเที่ยว แล้วก็มีทางอบตสนับสนุนโครงการท่องเที่ยวทำให้ชุมชนในเกาะแหลหนังมีรายได้เสริม แล้วก็ มีผู้คนรู้จักมากขึ้นค่ะ
Assalamualaikum. Kita รายได้ฮอนายกอบต wak jalan orang makan tiga, dah selai tiga, boleh รายได้อยู่tu lah.
นี่กลุ่มอนุรักษ์ลุ่มน้ำและป่าชายเลนอำเภอเทพานะครับ ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลปากบางในส่วนของ เรือนะครับทำให้เรามีเรือใช้ในทำกิจกรรมการอนุรักษ์การฟื้นฟูป่าชายเลนในพื้นที่ ครับ